แมวเหมียวหลับกันเลยลูก หลับกันอันนี้หลับแล้วอันนั้นกำลังจะหลับ อันนี้ หลับหนึ่งอีกหนึ่งกำลังจะหลับ <laughs> ทางนี้แล้ว ทางนี้หลับไปแล้วสองอีกสองกำลังจะหลับ ทางนี้จินตลาเลย จินตลาหลับดูนี่เลย ทองเล็ก ทองเล็กหลับตรงนี้เหรอลูก ทองเล็กหลับตรงนี้ น้องสีสีหางยาว มีพัสดุมาครับพัสดุมาแล้วน้องนำมามีพัสดุมา มีพัสดุมาส่ง
ของ
เอ่อ เนี่ย
ลูกสาวก็ เอามาเลี้ยงทั้งสองตัว
จ้า
โอ้โห
มีมี สรุปมาแล้วแมวเอ้ยดูที่ลูกของใครเอ่ย มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดปงชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางหนึ่งกล่องเนาะ น้องแมวเหมียวรู้มีพัสดุมาขึ้นไปจองแล้ว <laughs> ขึ้นไปจองแล้วหลวงปู่ยังไม่ทราบเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวปู่ขอขอดูก่อนแล้วไม่รู้ ขอดูได้ก่อนได้ไหมขอดูก่อนแล้วเดี๋ยวปู่แกะกล่องก่อนนะครับ แกะกล่องแล้วแกะกล่องมาแล้ว แกะกล่องมาแล้วเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูกันเนาะเป็นอะไร เออเป็นอะไร เออในบินแจ้งว่า เป็นสเปรย์สะเดาไล่เห็บหมัด ไล่เห็บหมัดสำหรับน้องหมาน้องแมวเนาะครับ ครับก็ ออกมาแล้วเนาะเป็นสองแกลลอน สองแกลลอน และอีกหนึ่งหนึ่งสเปรย์ สำหรับแกลลอนนี้สำหรับเอามาแบ่งเติมเนาะแบ่งเติม แบ่งเติมลงสเปรย์นี้ แล้วก็พ่นพ่นเห็บหมัด ซึ่งส่งมาจากคุณโยมกฤชพรจิระชัยธร ได้ให้เพื่อนไปพูด สั่งซื้อมาให้นะเพื่อนสั่ง สั่งซื้อสั่งให้เพื่อนส่งมาให้ <laughs> สั่งไปทางร้านทางทางไปทางบริษัท จะส่งมาให้เนาะตอนนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมกฤชพรพร้อมครอบครัวพร้อมเพื่อน พร้อมเพื่อนชื่ออะไรนะกรุ๊ปชื่อกรุ๊ป จงมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังครับ อากาศหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนมีแมวก็มีเห็บมีหมัดเห็นคันคันคันกันเนาะ ก็ใช้สเปรย์ตัวนี้ พ่น พ่นไปที่ตัวได้เลยเนาะเป็นสเปรย์สะเดา น้องเหมียวสามารถเลียได้นะ ทั้งเห็บทั้งหมัดนะก็ขออนุโมทนาสาธุซึ่งคุณโยมได้แจ้งมาล่วงหน้าแล้วว่า ทางร้านจะส่งมาให้ในวันนี้นะตอนนี้ได้รับในที่เรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ คุณโยมกฤชพรก็ได้จะส่ง ข้าวของยุกยาอาหารต่างๆให้น้องเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ โดยร่วมกับทางเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะจะส่งมาให้นอกจากนี้ยังได้ร่วมบุญสมทบปัจจัยมาในการ ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมบุญสงกรานต์ปีใหม่นี้ด้วยขอขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด สาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง